สายลุยประหยัดอึดถึกทนอยู่ที่เต็นท์เราแล้ว มาแล้ว Honda Fortuner
โตโยต้า
Toyota นะครับ Fortuner ปี 15 เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล ตัว V นะขับ 2 ครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ประตูไฟฟ้านะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกไฟฟ้าหมดนะครับคันนี้สายลุยประหยัดอึดถึกทน อยู่ที่เต็นท์เราแล้ว ลูกค้าแต่งมา 3-4 รายการแน่น ๆ จุก ๆ เลย ดูภายนอกกันก่อน เราเริ่มจากกระจังหน้านะ นี่ลูกค้าแต่งมาสวยนะ ตัดกันแฮะสีบอลเถอะมีรอยถลอกกันชนหน้าจะเป็นรอยร่องรอยการใช้งาน ฝากระโปรงมีขี้แมลง ไม่มีรอยถลอก มีถลอกตรงประตู เราพูดจริงๆไม่โกหกนี่รอยขีดข่วนเข้าสีนิดนึง รอยทั่วไปที่แบบใช้งานแต่ไม่มีชนแน่นอน1,000,000%ถ้าชนมาคืน ในรถ segment เนี้ย7ที่นั่ง ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น อันเนี้ยประหยัดสุดฟ้าบดูห้องเครื่องก่อน ดูห้องเครื่อง แผ่นเพจนะครับ ไม่บุบสลายสติ๊กเกอร์มอกแล้วเริ่มจากคานมาคานหน้าเห็นไหมสีเดิมๆไม่มีการพ่นไม่มีการชนหนัก1,000,000%น็อตฝาโปรงหน้า ไม่มีรอยขยับเลยนะ มีเบาะครับ การใช้งานเขานั่ง เบาะมันก็จะยู่ยี่หน่อย ดูเบาะกัน เดิมๆหมดเลยนะ แล้วพวงมาลัยเห็นไหมสวยไหมพวงมาลัยไฟฟ้ากระจก power
เฮ้ยตัวอะไร power
พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า center lock ล้อแม็กเนี่ย
อยากฟังแล้วเนี่ยของแต่งเนี่ยช่วงนี้อะไรพี่
ผมเปิดเลยนะ ผมเปิดเลยนะ เป็นตัวอัลต้าบาร์
เอาตะบูท
ของ ECU Shock ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงรู้ไหม มีประโยชน์ยังไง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 
ยังไงยังไงยัง
Ultra Boost ตัวนี้คืออัตราเร่งแซงดี และก็ช่วยประหยัดน้ำมันเนี่ยมีระบบตั้งได้ step หนึ่งก็คือประหยัดน้ำมัน
step สองคือ
ประหยัดน้ำมันมากกว่า และอันเนี้ยที่บอกคันเร่งไฟฟ้า ถ้าคุณอยากให้ปูดปาดมากปูดปาดน้อยปูดปาดมาก 3 4 5 6 7 8 9 เพิ่มแรงม้า อันนี้จากปากลูกค้า
อันนี้แรงม้าหรือแรงโม
แรงโมมาแม็กกะยาง TE 37เลยนะ ปี 24เลยนะยาง all terrain นะ ยางกับล้อรวมกัน 50,000 สุดท้ายนะ บอกเลย โช้คนะ เจ้า YAS ตัวเนี้ยนะ รุ่นโปแลนด์เนี่ย
โอไล
อ๋อ YSS โปแลนด์นะ
โอไล
โปไลโอเค 4 ต้นเลยนะครับ ชุดแต่งแสนกว่าบาทนะ ประมาณ150,000แล้วราคาตัวเนี้ย699อ่ะ ราคาเต็มอ่ะ
แล้วก็เต็มหัวเก้า
699 ที่ดังตังนี่ก็เอ้ยพูดจริงๆแล้วไม่รอรับประกันเครื่องเกียร์1เดือน 3,000 โลด้วย คือมีแต่ได้กับได้ว่ะ ชุดแต่งท่วมๆมูลค่าแสนกว่าบาท
โอ้ยเหนื่อยทำมาหากินเหนื่อยเลย
เหงื่อออกไปแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว